จากร้านรถเข็นมาทำร้านตรงเนี้ยโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
กะว่าเอ้ยมาลงทุนโต๊ะพอนั่นแหละโต๊ะสี่ห้าหมื่นนะอันนี้ยังไม่มีพร็อพนะ
<laughs>
ตกใจกับตัวเลขอะว่ามันหกหลัก
ผมว่าพอร้านขยายมากขึ้นปัญหาเล็กๆก็ขยายตามมา
โอ้โห ปัญหาไม่เล็กพี่
ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรด
ใช่ครับ
ให้กาแฟเราคุณภาพดีขึ้นก็คือต้องอัปเกรดคนเมล็ดและอุปกรณ์
คุณภาพดี
รายรับอะมันเริ่มน้อยกว่ารายจ่าย
กาแฟแก้วเท่าเดิมปะ
เท่าเดิมไงพี่ประเด็นน่ะ
ราคาเดิมเลย
ใช่เพิ่มแค่ห้าบาท
อ๋อเข้าใจละ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลพบุรีครับเพราะว่าเราจะมาเยี่ยมเพื่อนเราคนหนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดร้านใหม่เขาว่าเปิดร้านใหม่คือแต่ก่อนเขาทำเป็นรถเข็น kiosk เล็กๆแต่วันนี้เขาขยายร้านเป็นตึกแถวแล้วคือพี่มั้งกาแฟคุณพระแต่วันนี้เรามาพร้อมกับ อี พี ใหม่ที่ชื่อว่า UP ให้ไกลไปให้ถึงสนับสนุนโดยเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินซีรีส์ที่เราจะชวนกูรูที่เก่งในด้านต่างๆเนี่ยไปอัปเกรดร้านของพ่อค้าแม่ค้ากันแต่พอเราจะมาพูดถึงเราจะมาอัพธุรกิจให้มันเติบโตขึ้นให้มันมีระบบขึ้นเราไม่ได้มีความรู้ในมุมของธุรกิจกาแฟเลยครับเราเลยอยู่กับคนนี้พี่ตูนบูแทมครับ
ครับผม
เคยมาลพบุรีป่ะ
มาแต่ไม่บ่อย แต่ว่าไม่เคยมาที่นี่
กับพี่มังก็เคยเจอกัน
เคยเจอกัน แล้วก็ติดตามคอนเทนต์เขา
อ่า วันนี้อาจจะขออนุญาตมาในฐานะกูรูคนที่มีประสบการณ์กาแฟมานานไปช่วยอัปเกรดธุรกิจให้พี่มังกันดีกว่า
ได้ อ่ะ ไป
ว่าในมุมร้านกาแฟที่เคยเป็นรถเข็น
อ่าฮะ
พอวันนี้มามีหน้าร้าน
ครับ
เขาก็เหมือนอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเขาจะขยายต่อจะทำยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มัง
สวัสดีครับ
แม่เดินเท่ๆมาเลยกินอะไรดีพี่เป็นไงมั่ง
นี่คือร้านใหม่
ใช่ไปไงมาไงยังไงที่นี่เจอตำรวจบ้างไหมพี่เจอดงเจอด่านบ้างไหมเนี่ยมาลพบุรี
ครับ เราเรานัดกันก่อนเรานัดกันก่อน <laughs> มีเมนูอะไรแนะนำ
ถ้า signature ที่นี่จะเป็นลาเต้มะพร้าว
หนึ่งเลยครับ
ใช่ ลาเต้มะพร้าวเนี่ยนะ
หวานไม่หวานเลย
ไม่หวานเลย
อ่า
อยากรู้ว่าลพบุรีใครจะมากาแฟคุณพระ
มาพี่โหทั่วสารทิศพี่ทั่วทุ่งทั่วแดนจริง
จริงๆว่าไม่ใช่เฉพาะคนลพบุรี
ไม่ใช่พี่จังหวัดใกล้เคียงนี่มาบ่อยกว่าคนลพบุรีด้วยซ้ำไป
แสดงว่าพลังของออนไลน์นี่แม่งมหาศาลมากเลยดิ
คนน่าจะว่าง
เฮ้ย
<laughs> แต่ประมาณนั้นพี่เพราะว่าคนคนที่เข้ามาเขาก็แบบเอออยากมาคอนเทนต์ด้วยอยากจะมาดูด้วยว่าแบบเออบริการขายของเรามันมันกันเองจริงไหมอะไร
ไม่ใช่ดิ
อย่ามาเจอพี่อะไรเงี้ยเหรออย่ามาเล่นมุกสัก
อย่างเงี้ย ใช่ประมาณนั้น อ่าประมาณนั้นพี่
มุกสองมุก
แต่ถ้าทุกคนมาก็ต้องตั้งใจเจอพี่มัง
ใช่ซะส่วนใหญ่
แต่ถ้าแม่งไม่เจอ
ถ้าไม่เจอก็มี fail บ้างไปบ่นในเพจบ้างอะไรบ้างนะพี่ใช่มันก็มีอยู่บ้างผมก็พยายามแบบว่ายังไงอะพยายามตอบตอบโต้คนเหล่านี้ให้ได้ว่าเออเพราะอะไรเราถึงไม่อยู่อะไรอย่างงี้ก็
อ่า
อ่า
มันมีคนชงอยู่ไงมันมีบาริต้าอยู่แล้ว ประเด็นอะ
อ๋อเป็นบาริสต้าอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่เพราะว่า
แล้วแล้วแล้วเกี่ยวไหมบางทีถ้าพี่ไม่อยู่อย่างเงี้ยลูกค้าน้อยลงไหมหรือ
แรกแรกพี่แรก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 ๆจะเป็นแบบนั้นตรงที่แบบว่า
เอาลงไปที่ เอาไปเอาไปเอาไป
ผมไม่อยู่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อเด็กอินดี้คาเฟ่โทษที
มาไม่เจอพี่ก็มี fail นิดหน่อย
มี fail นิดหน่อยก็ไปบ่นในเพจกันบ้างอะไรบ้างผมก็จะพยายามแบบอธิบายให้เขาฟังว่ามันเพราะอะไรยังไงอะไร
อืม
ไกลสุดตั้งแต่มาหาพี่อะ
ก็จะ ถ้าเอาในประเทศเลยนะแม่สอดถ้าเอาในประเทศนะแม่สอดนี่มาก
อืม แล้วมีต่างประเทศด้วย
แม่สอดมาลพบุรีกี่ชั่วโมงวะ
ใช่ ไม่รู้แต่มากินแค่แก้วสองแก้วแล้วไปเลยยังไงทุกวันนี้ก็อย่างนั้น
เมื่อกี้บอกว่า ถ้าในประเทศแสดงว่า
เออเมื่อกี้บอกมีในประเทศ
เอาต่างประเทศมีแต่ถ้ามีแบบว่าตาตึงคือเจ๊ที่มาจากฝรั่งเศสพี่เขาแบบว่าเฮ้ยอยากมาหาน้องก็ถือโอกาสไปเที่ยวบ้านด้วยเลยกลับบ้านด้วยเลยใช่
การที่ต้องลงเครื่องบินมาสุวรรณภูมิและต่อรถมาที่ลพบุรีอีกสองชั่วโมง
ใช่ ใช่
เออผ่านมาเป็นพันล้านเลยนะก่อนจะมาถึงเนี่ย
โห
คนปทุมไม่ใช่คนลพบุรีด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่และตอนเย็นเขาก็กลับลพบุรีไปที่ปทุมเพื่อนอน
วันแรกที่พี่มาทำออนไลน์คิดไหมว่าพลังของโซเชียลมีเดียมันจะขนาดนี้
ครับ มันคิดไม่คิดดีกว่าพี่แต่คิดไม่ถึง คิดแต่คิดไม่ถึงผมคิดว่าผมว่าแบบอยากจะเป็นแบบว่าร้านค้าออนไลน์เล็กๆอย่างที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันตอนแรกอะแล้วทีนี้ผมเห็นว่ามันมีแบบว่า
ครับ
engagement ที่ดีความน่าสนใจที่ดีเอ้ยเราลองผลักดันมันมันไปจริงไงพอมันไปจริงทีนี้ผมก็แค่ต้องประคองให้มันไปต่อประมาณนั้นครับ
แต่ที่ผมเห็นก็คือแต่ก่อนสมมุติตอนที่เราทำร้านเป็นรถเข็นเนี่ยก็มีแต่เครื่องดื่ม
ครับ
ใช่พี่ ก็มีในเครื่องดื่ม
ชิโอปัง
ชิโอปังครัวซองบราวนี่
ครัวซอง มีบราวนี่
คุกกี้เล็กๆแล้วก็ขนมปังอบเล็กๆข้าวมี
ยังไม่มีข้าว อ๋อข้าวก็มีด้วย
มีพี่มีข้าวข้าวก็จะเป็นเมนูที่แบบพื้นๆรวมไปถึงเมนูที่ผมชอบเช่นหมูผัดน้ำมันหอย
อันเนี้ย ผมว่าพอร้านขยายมากขึ้นปัญหาเล็กๆก็ขยายตามมา
โอ้โห ปัญหาไม่เล็กพี่ไม่เล็กตามมาแล้วก็ไม่เล็กด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อ
อ่ะเอาได้ได้ได้พี่ได้ได้
มามามา พี่เริ่มย้ายมาตรงนี้กี่เดือนละ
ถ้าย้ายมาตรงนี้กี่เดือนเนี่ยพี่ก็ผมจำได้ว่าวันเปิดร้านของผมวันแรกคือสามกรกฎาคมปีนี้แหละสามกรกฎาคม
สิงหากันยา
ครับเดียว
ใช่
ตุลาสามเดือน
ใช
เปิดเลย่
เพิ่งเปิดเลยใช่ครับ
ซึ่งแต่ก่อนตอนมันเป็นแค่ร้านรถเข็นใช้คนกี่คนอะ
ร้านรถเข็นผมคนเดียวเลย
ฮะ
แล้วก็มี
คนเดียวเลยเหรอ
ผมคนเดียวเลยพี่แล้วก็มีแบบว่า เด็กเด็กช่วยชงก็มีพี่ก็คือคนที่เป็นแอดมินนั่นแหละ
อ่า
ใช่ แค่
ทำทั้งแอดมิน กาแฟคุณพระและช่วยชงด้วย
ฮะ ช่วยชงด้วยแล้วก็ถ้าถ้าเอาคนจริงๆมีทั้งหมดสี่คนพี่แต่ว่าต่างคนต่างต่างมีหน้าที่ทำก็จะเป็นเด็กตัดต่อไปอะไรไปตอนนี้มันมีช่องด้วยนะแต่ว่าถ้าตอนที่ยังไม่มีช่องเลยก็ผมคนเดียว
ครับ
ไปจังหวัดไหนที่เรียกว่าแบบถล่มที่สุด
โอ้ย บางแสนชลบุรี
บางแสนเหรอ
สะพานปลาหาดวอนอ่างศิลา อ่างศิลานี่คือ
อ่ะเลเวลยกตัวอย่างเลยเดินลงรถปุ๊บ
เออถ้า ถล่มยังไง
ตะโกนเลยพี่เฮ้ยมาเลยคุณมาเฮ้ยแม่งขายกระท่อมโปรโมทร้านผมหน่อย กูจะโปรโมทมึงยังไงวะ
กรีดร้องอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ใช่ใช่กรีดร้อง
บ้าคลั่งอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ป่าเถื่อนมาก ใช่แต่ว่าน่ารักพี่ตรงที่แบบว่า เอฟ ซี ของผมคือคำว่า support ของเขาคือนอนบ้านเลยนะ
ครับ อืม
พี่ไม่ต้องนอนโรงแรมเดี๋ยวนอนบ้านผมบ้านผมมันเป็นรีสอร์ท
ด้วยความที่เราเป็นคน character แบบตรงๆ
ใช่
โผงผางจริงใจเอฟ
ผมใช่
ซี เราก็จะเป็นเลเวลแบบ
แบบนั้นพี่
แต่ต้อง
อ่ะแล้วพอเรามีหน้าร้านแบบเนี้ย
ครับพี่
กลุ่มลูกค้าเปลี่ยนไปปะ
ไม่นะพี่ก็ยังคงเดิมพี่แต่แค่แบบว่ายังปั๊มปั๊มเปิดหน่อยตรงที่แบบอ๋อย้ายมาเหรออะไรมาเหรออะไรอย่างงี้ก็จะยังไม่ค่อยเข้าใจ
ก็คือกลุ่มตรงนั้นเขาก็ตามมาแต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ตามมาเหมือนกันพี่ ถูกต้องถูกต้องครับพี่ใหม่ก็มีเก่าก็ยังอยู่แต่ก็จะกลายเป็นคนแบบนี้ไป
แต่พอเราเราไม่ได้มีแต่กาแฟ
ใช่
เรามีพนักงานเรามีอาหาร
ใช่ ใช่
เรามีขนม
ใช่ครบวงจรเลย
เรามีอาคารที่ต้องดูแล
ถูกต้องไหม
ปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไร
โคตร สูงมากต้นทุนสูงมากต้องใช้ทุนสูงมากพวกแบบว่า ค่าไฟค่าไฟค่าตึกถูกต้องไหมพี่อันนี้ยังไม่รวมเงินเดือน
ซึ่งแต่ก่อนพี่ไม่มี
ไม่มีใช่เมื่อก่อนแบบโอ้โหอยู่ nature เลยธรรมชาติเลยแสง ยู วี ล้วนๆแต่ว่ามันก็ย้ายเข้ามาตรงนี้มันมีพื้นที่รองรับลูกค้าแต่สิ่งที่เราแบบว่า ต้อง ประคองมันก็คือพวกรายจ่ายผมขอพูดดราม่าหน่อยพี่ตอนนั้นผมเป็นพนักงานเว้ยไม่เคยเข้าใจหัวอกเจ้านายเว้ยแต่พอมาเป็น
อืม
เออเออเข้าใจยัง
เจ้านาย ผมขอโทษครับ
เข้าใจแล้ว
จริง <laughs> พี่ต่อมันเสียงนั่งเข้าใจยัง <laughs> เหมือนเหมือนเราก็โดนมาเยอะนะ
เข้าใจกูยัง
ไม่ไม่คือคือตอนคนเดียวอะเรายัง
เออดิ
ก็ยังไม่เป็นไรถูกป่ะ
ก็ใช่ไงพอแม่งมีเสร็จปุ๊บคิดว่าเราเป็นเฮดอะแม่งล้มไม่ได้ แม่งล้มไม่ได้กูล้มเท่ากับพวกที่นี่ตาย สุดท้ายแล้วคือ รายรับอะมันเริ่มน้อยกว่ารายจ่ายต่อให้ลูกค้ามันมีมากมายแค่ไหนก็เถอะรายจ่ายมันก็ยังคงที่อะ
กาแฟแก้วเท่าเดิมป่ะ
เท่าเดิมไงพี่ประเด็นน่ะ
ราคาเดิมเลย
ใช่เพิ่มแค่ห้าบาท
อ๋อเข้าใจละ
เปลี่ยนจากคาเฟ่มาเนี่ยผมเพิ่มแค่ห้าบาท
ต้นทุนจากการที่เป็นร้าน คีออส
ครับพี่
จนมาเป็นหน้าร้านค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแ
ใช่
อืม
ต่กาแฟเพิ่มขึ้นห้าบาทในมุมธุรกิจ
มูลนิธิหรือว่าร้านกาแฟ
ตาย <laughs> ใช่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 
คือ
ถามถาม
รายรับ
อันตรายนะ
พี่ตูนปัญหาของการทำร้านกาแฟที่ออกมาเป็นคาเฟ่แบบเนี้ย
ครับ
มันยากกว่าการขายกาแฟปกติยังไงอะ
พออ่ะก็เหมือนที่คุยกันแหละพอพออย่างเงี้ย fixed cost มาละเดือนหนึ่งเนี่ยหกเจ็ดหมื่นละมาแน่ๆเดิมอ่ะมัน
อือฮึใช่พี่ โอ้ดีอยู่ในบัญชีหรือเปล่าเนี่ยรู้ตัวเลขจริงด้วยนะ
<laughs> ตอนที่เราอ่ะอยู่เอารถออกไปเนี่ย fixed cost มันไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วเราก็ทำเองพอตอนเนี้ยอ่ะบางทีเราก็ต้องมีลูกน้องมีอันไหนจะมีอาหารมีอะไรอีก
ใช่ ถูกต้องพี่
แน่นอนว่ามันอาจจะขายต่อหัวได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า
อือฮึอือฮึ
จำนวนลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เยอะกว่าเดิมเยอะเท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นมันแต่ว่าก็ต้องหานู่นหานี่มารองรับ ก็คือหาอะไรมาขายอ่ะเพื่อจะให้รายรายรับมันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาโอ้โหแม่งอย่างกับ
โหด
มีขายเสื้อแล้วเนี่ยทีเนี้ย
แม่ทัพ รออะไรแล้ว
ขายทุกอย่างตอนเนี้ย
โอ้
ในในมุมร้าน
จะขายมอไซค์แล้วตอนนี้
ในมุมร้านกาแฟอะรายได้มันมาจากอะไรกันบ้างอะพี่ตูน
อืมอ่ะรายได้หลักๆก็เครื่องดื่มใช่ไหมเพราะปกติเขาขายกาแฟก็เครื่องดื่ม
อ่ะเครื่องดื่มพี่ ใช่เครื่องดื่ม
อ่าขนมอาหาร merchandise หรือ
ครับครับ
Merchandise คือ
merchandise ก็เป็นแบบเสื้ออ่ากระเป๋า
อืมใช่คอลเลกชันของผมอะ
แก้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าแบบว่า
ช่วยได้ป่ะ
ใช่มันได้อยู่ได้อยู่นะพี่ถูกต้อง
ไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีวันหมดอายุถูกป่ะ
ใช
ใช่
ถ้ามันยั่งไม่หมดเทรนด์
ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งของที่ คนใช้เสื้อแก้ว กระเป๋าผ้า อะไรเงี้ยมันเป็นคนใช้คนใช้จริง
ใช่
แต่เราก็ต้องสร้างแบรนด์ให้ดีคนถึงจะ
ๆถูกต้องพี่
ใช่
ยอมจ่ายเงินมาซื้อ
ก็ต้องแบรนด์อะ
แล้วแล้ว signature เขาแข็งแรงอยู่แล้วไง
ไม่เพราะเคยแล้ว ทำเสื้อขายนี่ไง
อืม
เป็นไง
อ่า
ไม่เห็นเป็นคนซื้อเลย
<laughs> เคยแล้ว
เจ๊ง
แล้วเราพูดแบบนิ่งๆเคยแล้ว
ไม่มันมันก็เลยทำให้เรารู้ว่ามันมันไม่ใช่ทุกร้านนะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่จะทำ merchandise สินค้าออกมาแล้วขายได้มันเป็นตัววัดว่าคนน่ะเขาชื่นชอบในตัวแบรนด์แค่ไหน
ใช่พี่
หรือเขาแค่เป็นลูกค้าปกติแล้วแล้วออกไปไม่งั้นทุกคนก็คงขายดีหมดแล้วดิ
อือฮึ ใช่ใช่นี่จริงมากเลยพี่เคยมีผู้ใหญ่พูดกับผมในคำเดียวกันเลยอะว่าสุดท้ายแล้วอะมังต้องทำให้แบรนด์แข็งที่สุดไม่งั้นมังแย่แน่ใช่
อืม
ถามถามในมุมพี่ตูนละ
ครับ
พอพี่มั้งมาอยู่ในร้านคาเฟ่เสิร์ฟเครื่องดื่มคุณภาพดีๆแต่เริ่มต้นราคาสี่สิบบาทอะ ในมุมธุรกิจมันเป็นยังไง
พี่อย่าพูดจริงก็ได้นะ
<laughs>
บางบางบางอย่างโกหกก็ได้
ในมุมธุรกิจเหรอ
ครับพี่
สี่สิบบาทเนี่ยถามว่ากำไรอยู่ตรงไหน
อืมกำไรมันยากจริงกำไรกำไรก็ไม่ไม่ได้เยอะนะอันนี้พี่พี่พี่ตูนรู้จริงกำไรก็ไม่ได้เยอะ
เพราะว่าสมมติอ่ะอย่างที่พี่มังบอกว่าคนที่ไปกินในตลาดที่รถเข็นตอนนั้นเนาะที่ที่รถเราอ่ะกลับมาที่เนี่ยพอๆกันแล้วคราวเนี้ย
อืมอืม
fixed cost เพิ่มแต่จำนวนคนก็เข้ามาเท่ากันพอๆกันไม่ได้เยอะกว่ากันเยอะ
อือฮึ
แล้วคนก็เข้ามา spend สมมติกินแค่สี่สิบบาทแล้วกลับอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันไม่พออ่ะมันไม่พอค่าใช้จ่ายที่มัน fix เราอาจจะต้องเพิ่มราคาหรือเราอาจจะต้องปรับเมนูให้มีความหลากหลายขึ้นห่รือเราอาจจะต้องมีอย่างที่พี่มังทำแหละมีขนมมีอาหาร
ใช ใช่ ใช่
แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันก็มาพร้อมกับระบบ operation เนาะมากับอุปกรณ์ต่างๆเพราะว่า
โอ้โห
ต้องมา training คนอีกต้องมาอะไรอีกฉะนั้น
ใช่ใช่
ฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันแต่มันต้องทำ
ใช่แต่มันต้องทำเพราะว่าสิ่งใดเล่าไม่เกินระบบอะผมเชื่อนะเพราะว่ามันก็มีคนพูดเยอะอย่างพี่พี่ก็เคยพูดกับผมว่าถ้าแบบว่ามังทำคาเฟ่วันไหนนะมันก็ต้องมีระบบอย่างเงี้ยพี่เคยพูดกับผมนะตอนเราเจอกันนะ
อืม อืม แต่แต่เขามีจุดแข็งอยู่แล้วไงเขามีเขามีแบรนด์ที่ชัดเจนแล้วมีตัวพี่เขาเองแล้วก็มี awareness ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเสริมด้วย
ใช่ อืม
operation หรือว่าเสริมด้วยแบบเมนูความหลากหลายเพิ่มขึ้นอ่ะพี่ว่าก็แบบจะแข็งแรงเลยแหละ
อันนี้อันนี้ก็พยายามอยู่
อยากรู้เลยอะพอตอนที่จากร้านรถเข็นมาทำร้านตรงเนี้ย
ครับพี่ ฮะ
โดนไปเท่าไหร่อะ
โอ้ยให้มันพูดพี่เอาแค่แต่งร้านนะเอาแค่แต่งร้าน
ตอนอะตอนแรกคิดว่าย้ายร้านมาจะใช้เงินประมาณ
สี่หมื่น
อื
ห้าหมื่น
ม
เพราะว่าของของเรามีอยู่แล้วไงใช่ป่ะของบางอย่างมีอยู่แล้ว
โอ้ เครื่องชงกาแฟทุกอย่างมีอยู่แล้ว
ผมกะว่าเอ้ยมาลงทุนโต๊ะพอ นั่นแหละโต๊ะสี่ห้าหมื่นนะอันนี้ยังไม่มีพ็อปนะ
<laughs>
<laughs> ใช่พี่สุดท้ายแล้วก็แบบตกใจกับตัวเลขอะว่ามันหกหลักเลยแบบโอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นยังไม่รวมแบบพวกของหลังบ้านนะพวกครัวอะไรเงี้ย
โอ้
อ่า
ไม่รวมสต็อกนะ
ใช่ยังไม่รวมนี่เตาแก๊สนะเตาแก๊สได้หัวเดียวด้วยเนี่ยหัวเดียวด้วยเนี่ยผัดกันรัวเลยตอนเนี้ย
อ่า ลูกค้ามาหลายคนรอเลย
เออ รอก่อน
ใช่เพราะว่าแบบมัน ยากพี่ผมก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมก็แบบมันมีเท่านี้เราก็ต้องทำเท่านี้ก่อนอะไรเงี้ยเราอย่าเราอย่าไปแข่งกับใครเดี๋ยวเราจะท้อครับพี่
อ่า แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าเพราะว่าตอนเนี้ยคือเวลาจะ renovate ร้านนู่นนี่นั่นอะค่าวัตถุดิบหรือว่าค่าอุปกรณ์มันแพงมาก
จริง จริงจริง
อ่ะสมมุติพี่ตูนช่วยหลายร้านเนี่ยปกติเวลาเราจะต้องลงทุนร้านร้านหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวนี้ ครับ
มันต้องเผื่อเงินจากตรงไหนบ้าง
ค่าก่อสร้างเนี่ยบวกไปเลย สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงสมมุติว่าอะ
อืม
คิดเท่าไหร่
ถ้าเซ็ตล้านหนึ่งอะ
จะ over budget เสมอ
ล้านห้านั่นแหละ
จริง
<laughs> คือยังไงก็หยุด
จริง
เพราะอะไรเพราะเราไม่มีประสบการณ์
ไม่อยู่ ใช่แล้วมันมันมีเรื่องเวลาเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสมมติว่าอะเราบอกว่าสามเดือนเสร็จแต่พอจริงๆแล้วมันไม่เสร็จอ่ะค่าแรงก็ต้องเพิ่มอ่ะช่างเปลี่ยนบางทีเปลี่ยนชุดผู้รับเหมาอะไรเงี้ย
อ่าเออ เวลาใช่ ใช่พี่ ถูก ใช่เปลี่ยนช่างเท่ากับ
ก็เจ็บอยู่
เปลี่ยนทีมใหม่สร้างเงินใหม่
สร้างเงินใหม่เลยนะ
ไอ้ค่าเนี้ยที่ช็อกสุดของพี่ก็คือพวกค่าระบบ
ระบบ
ค่าไฟ
ไฟ
ค่าน้ำไอ้พวกเนี้ยโคตรแพง
น้ำ แพง
เพราะว่าเราต้องต่อเลยนะเครื่อง
ปลั๊กเปิ๊กเนี่ยสมมติแบบ
นั่น
เครื่องกรองน้
ใช่พี่ใช่
ถูกต้อง
ใช่แล้วยิ่งผมมีเครื่องทำน้ำแข็งอะ
อ่า
ที่ผมโดนค่าน้ำไปเท่าไหร่
ำอ๋อ
เครื่องทำน้ำแข็ง
เครื่องกรองน้ำ
เครื่อง
ก็ต้องเปิดทั้ง
คือ
น้ำแข็งนี้ก็ซื้อ
วัน
เครื่องกรองน้ำสองจุดนะพี่เพราะว่าข้างหลังอะทำน้ำสต๊อกทำเกี่ยวกับครัวน้ำที่จะต้องใช้ก็คือน้ำกรองเหมือนกัน
อืม
เราไม่สามารถใช้น้ำปกติได้ถูกปะ
ไม่ได้
ร้านกาแฟอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่มันน่าใช่นะ
ไม่ได้เพราะว่ามันคือก็คือเนี่ยกาแฟเราเนาะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็คือน้ำดังนั้นน้ำก็ต้องให้ความสำคัญอีก
ใช่ สำคัญที่สุด
อ่ะค่าตกแต่งค่างานระบบโดนค่าอะไรอีกโดยปกติ
โอ้ อย่างเนี่ยโต๊ะเก้าอี้เนี่ย
ใช่
เห็นจริงๆอ่ะตอนสมัยที่พี่เปิดนะโต๊ะเก้าอี้กะว่าสักสองสามหมื่นแต่พอโดนจริงๆอ่ะ
ผมบอกราคาโต๊ะนี้พี่ตกใจเลยนะหนึ่งพันแปดร้อยนะบวกไม้กระดานอีกสองร้อยเป็นสองพันแล้ว
อ่า ก็สองพันละ
สองพันละ
ค่าช่างอีกสี่ร้อยสองพันสี่ร้อย
นี่คือแบบถูกๆสุดแล้วนะ
ไม่รู้พี่มันมันมันแบบมันก็สไตล์ด้วยนะดีไอ
อันนี้ดี ไอ วายแล้วนะอ่าดี ไอ วายแล้ว
วายด้วยนะ
ดีไอ วาย แล้ว
ใช่พี่ลังมันลังญี่ปุ่นพี่มันลังใหม่ไงใช่
ยังมีอะไรที่เราจริงๆอยากเติมนะแต่ยังไม่ได้เติม
เครื่องชง
อ่
แต่แม่
มันยัง
า
งแพงแต่แม่งแพงผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นถ้าจะแบบเอาจบเลยแม่งต้องหลักแสนต้นๆคือเนี่ยครบวงจรจบแล้วมึงไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องอีกเลย
ไงอ่ะ ได้คุณภาพแบบที่พี่มังต้องการเลย
ใช่ ขออีกแสนสี่จะจบละ
อ่า
เครื่องอะเครื่องชงผมอะจบละแล้วก็เครื่องบดเครื่องบดผมไม่มายนะอะไรก็ได้ขอให้กาแฟละเอียดขอให้กูไม่ต้องตำก็พอ <laughs> ใช่ แต่ว่าถ้าได้ดีแบบดิจิตอลนะ
อ่า
แปดวิ
มันจะ
กาแฟไม่สิบเก้ากรัม
อ๋
save
พอดี
อ
เวลา
เป๊ะ
เอ้ยผมเคยไปถ่ายร้านคุณมา
ใช่ พวกเนี้ย พี่มีมือสองขายไหมครับ
ที่เวลา ที่ที่เวลากดแล้วมันอ่ะมันจะออกมากำเป๊ะๆไม่ต้องชั่ง
เป๊ะ
ใช่
ไม่ต้องอะไรอ่ะ
เป๊ะอ่าไม่ต้อง
แต่แม่งติดตรงทุนพี่เพราะว่าคือมันไม่มันมันยังไม่มีอืม
เครื่องอุปกรณ์กาแฟสำคัญยังไงกับร้านกาแฟพี่ตูน
โห
โอ้ย
มันมันแบ่งเป็นเลเวลเหรอ
แบ่งเป็นเลเวลครับแต่จริงๆเราก็มองเรื่องการใช้งานแหละอย่างอย่าง
อ่าใช่พี่ ใช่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 
มีการได้แอบคุยกันบ้างเนาะเพราะว่าก็มีการปรึกษากันบ้างอะไรเงี้ยบางทีบอกว่าพี่มั้งบอกขายวันละร้อยกว่าแก้ว
ครับพี่
แล้วขายวันละร้อยกว่าแก้วเราใช้เครื่องบดตัวเล็กๆเราใช้เครื่องชงตัวเล็กๆอ่ะ
อ่า
ต่อให้เรารักมันแค่ไหนหรือต่อให้เราอยากจะถ่ายทอดคุณภาพมันออกไปแค่ไหนอ่ะแต่อุปกรณ์ไม่ support เราอ่ะ
อืม
พอชงพอบดไปได้สิบช็อตใบมีดเริ่มร้อนละ
ร้อน
เริ่มบดแต่แต่แต่มีไฟฟ้าสถิตละ
อ่าใช่
เครื่องชงก็เดี๋ยวกดเดี๋ยวเลยบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็นเซอร์เริ่มไม่คงที่พี่อุณหภูมิ
ขาดบ้าง
แสดงแสดงว่าถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรด
น้ำจะไม่คงที่ ใช่ครับ
ให้ กาแฟเราคุณภาพดีขึ้น
คุณภาพดีและ
ใช่
consistency
ก็คือต้องอัปเกรด คน เมล็ดและอุปกรณ์
ถูกต้อง
โหทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันพี่อันนี้รู้ทั้งรู้นะแต่เรายังทำไม่ได้ไง
ต้อง ตอนนี้คนได้ละ
อ่า
<laughs> ตอนนี้คนได้แล้วได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่า
<laughs> จะเข้าใจ
แล้วทำไมรู้ว่าจะต้องอัปเกรดเครื่องแล้วไม่อัปเกรดอ่ะ
นะพี่ ก็อย่างที่ผมบอกกระทุนไงพี่มันแบบเราเราทำเท่าเท่าที่มีก่อนหนึ่งคือ
อืม
ไม่ท้อไม่ต้องไปแข่งกับใครแต่ตอนนี้ผมถามว่าคิดแล้วทำไหมคิดแล้วทำไหมทำแต่ว่ามันยังไม่ได้ตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลา
แสดงว่าพี่ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับ
จริงๆถูกต้องพี่มันหลายอย่างพี่เรามีเราเราจ่ายหลายหน้าไงเราจะทำอะไรเราต้องระวัง
cash flow ด้วย เราพอเข้าใจปัญหาของพี่มังแล้วว่าหนึ่งคือ
อือฮึ
ต้องการทำให้รายได้เพิ่มขึ้นมามากกว่ารายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องพี่
กลายเป็นว่าขยายร้านมันขยายภาระขยายปัญหามาด้วย
ถูกโอ้โหอย่างก็แบกโลกไปครึ่งใบจริงจริงจริง
เออ แต่ก็ติดที่ว่าเงินทุน
ใช่พี่
เราไม่ได้ไปกู้ยืมคนข้างนอกเราไม่ได้มีหุ้นส่วนพี่เป็นคนรับผิดชอบเองหมดเลย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่เคยได้ยินที่ชื่อว่าเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินป่ะ
ครับพี่ มันแอบคุ้นนะแอบคุ้นแอบคุ้น
พี่มีรถยนต์
เออเออเออ
ที่ไม่ใช่ไอ้คันฟ้านั่น
เออ
ถูกว่า
ใช่ ใช่
มีรถยนต์ที่เราขับจริงๆอ่ะ
คันนี้นี่อยู่ใน The Ghost นะ <laughs> บ้าเลย
เจ้าของธุรกิจมีรถยนต์อยู่แล้ว
อ่า
เราสามารถเอารถยนต์น่ะไปขอสินเชื่อเพื่อเอาเงินมาอัปเกรดธุรกิจได้
อืม เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยผมมาคิด
ไม่ว่าพี่จะซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าพี่จะสต็อกวัตถุดิบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่เอาจะเอามาหมุนในธุรกิจ
ครับผม
มันได้หมดเลย
ผมผมพูดตรงๆเลยนะต่อให้ผมมีรถแค่ไหนอะผมจะเอารถไป จะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะหาเงินมาไงสิ่งที่ผมมองก็คือสินเชื่อแบบเนี้ยผมถามตรงๆอะพี่แนะนำได้ไหมดีกว่าเพราะว่าการทำอะไรแบบเนี้ยผมมองว่ามันยากนะ
มันยากในหมู่เอกสารใช่ป่ะ
เอออะไรประมาณนั้นนะความความรู้สึกผมอะใช่
คนปกติเวลาทำร้านอ่ะ ผมผมว่าไอ้ตัวเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยพี่เป็นลูกค้าธนาคารกสิกรไทยอยู่แล้ว
ก็มีใครโอนใช่ KBank บัญชีบริษัทผมเป็น KBank
พี่มีบัตรประชาชนอยู่แล้ว
ผมคนไทยสิไอ้บ้านี่ล่าสุดเจอด่านเขาถามผมด้วยว่าคนไทยเปล่าใช่จริงโอ้โหเกือบร้องเลยเกือบฮาเลย
เขาให้ร้องเพลงชาติป่ะ พี่มีเล่มทะเบียนรถอยู่แล้ว
มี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 
ขอได้เลย
มันคือง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
แค่นั้น
โหผมผมผมมันเป็นคนโคตรกลัวอะไรแบบนี้นะผมถึงแบบว่าไม่กล้าที่จะเข้าเข้าเข้าไปหาแบบว่าเงินทุนจากตรงนี้
ผมว่านะวันนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นแต่สิ่งที่ผมว่าพี่ต้องมีคือพี่ต้องมีแผนก่อนว่าพี่จะเอาเงินไปทำอะไร
ผมก็เลยต้องค่อยๆไป อ๋อโอ้อัปเกรดร้านดิพี่อัปเกรดเครื่องเลยผมจัดเครื่องก่อนเลย
ถูกป่ะ ถ้าอย่างงี้พี่รู้อยู่แล้วว่าเงินที่พี่จะเอาไปพี่จะทำให้ร้านพี่ดีขึ้นพี่จะเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์พี่แค่ต้องคิดต่อว่าไอ้เงินที่พี่ได้มาลงทุนเสร็จเรียบร้อยจะสร้างเงินให้พี่มากขึ้นเท่าไหร่กำไรที่เหลือมันคุ้มค่ากับเงินลงทุนหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่อยากให้พี่เอาไปอัปเกรดอุปกรณ์เสร็จแล้วเอ้าอัปเกรดไปขายได้เท่าเดิมพี่อาจจะต้องทำกันบ้านดูว่าลูกค้าจะอินกับเมนูที่เราจะทำไหมอะไรพวกนี้
อ่าฮะ ครับพี่ อืมอืม อ่า อือฮึ เออแม่งจริงว่ะพี่พูดก็จริง
คือ
อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องวางแผน
คือปัญหาของพี่มั้งอ่ะพี่มองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าคือเขาอ่ะไม่ได้เอาเงินเนี้ยมาไปใช้หนี้หรือว่าไปไปแก้ปัญหาแต่เอาเงินมาเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจเหมือนแบบอย่างเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์อะบางทีลูกค้ามาเป็นร้อยคนอ่ะแต่เครื่องทำไม่ทันแล้วลูกมันมันเสียโอกาสในการขายไง
อือฮึอืม ใช่ไม่ทัน อืม
วันนี้พี่ทำออนไลน์มันค่อนข้าง
ครับพี่
success มาก
ครับพี่
เคยท้อกับการทำร้านแล้วคิดว่าเฮ้ยกูกูปิดร้านแล้วกูไปทำแต่ออนไลน์ป่ะเพราะว่า
มี
ออนไลน์พี่ไม่มีต้นทุน
มี
ในมุมของกาแฟพี่ไม่มีต้นทุนอาหาร
ใช่มีมีอยู่แล้วพี่แต่คิดอยู่สำคัญที่สุดอะสุดท้ายแล้วแม่งหน้าร้านก็คือสำคัญที่สุดเราต้องมีหน้าร้านถ้าหน้าร้านแข็งอะออนไลน์เราชิลเลย
แสดงว่าวันนี้พี่จะฝากชีวิตกับกาแฟอย่างเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้
ฝากชีวิตกับออนไลน์อย่างเดียวก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ พี่ขึ้นลูกใหม่มาเสมอเสร็จจากผมก็มีร้านอื่นขึ้นมากาแฟ ใช่ไหมมันมีขึ้นลูกใหม่มาเรื่อยพี่โลกออนไลน์มันหมุนตามนาฬิกาถ้าเราจะฝากชีวิตไว้กับมันอะยากแต่ถ้าเราฝากชีวิตไว้กับหน้าร้านอะกูไม่มีต่างจังหวัดสุดท้ายกูมีคนในลพบุรียังมากินในร้านและย้อนกลับมาที่คำพูดของพี่ออนไลน์แม่งไม่มีต้นทุนน้อยมากต้นทุนอยู่ที่ไอเดีย
และการลงมือทำ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนั่นแหละมันก็ยังสำคัญอยู่ดีสุดท้ายแล้วพี่ความฝันของผมในในการทำร้านกาแฟพี่มันนึกย้อนกลับไปตอนตีสี่ที่มากระเตี่ยในตลาดเช้าแล้วมากินกาแฟของร้านอาเจกอาเจกคนหนึ่งแล้วนั่งคุยกันปาท่องโก๋นี่ก็ไม่เสียตังค์สี่ตัวไม่เป็นไรอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ากินแบบสี่ตัวห้าสี่ห้าโต๊ะเงี้ยปุ๊บอ้าวโต๊ะละห้าบาทห้าบาทห้าบาทสี่ห้ายี่สิบยี่สิบบาทสมัยก่อนค่าเงินมันอย่างนั้นนะค่าเงินมันน้อยกว่าทุกวันนี้
อ่า ครับ
บรรยากาศมันดีกว่านี้พี่บรรยากาศร้านกาแฟมันไม่ใช่แค่กาแฟ
อืม
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ไข่ลวกหนึ่งมวน
มันคือสังคมมันคือ vibe บางอย่างนะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วกาแฟทุกวันนี้มันคืออะไรมันคือ community ขนาดใหญ่มาก
ใช่
แต่ณวันนี้
ใช่
ไกลเกินฝันตั้งแต่วันแรกยัง
โหมากมากพี่ฝันเป็นจริงเลยนะฝันเป็นจริงตรงที่แบบว่าเป็นบาริสต้าที่เป็นลูกน้องเขาว่าสักวันกูต้องมีร้านคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วกูก็มีแต้มต่อไม่แต้มต่อไม่ไม่ไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยสิ่งที่จะพาเราไปถึงความสำเร็จได้ก็คือ โฟกัสเท่านั้นพี่ถ้าสมมุติเรามองแบบไม่ละสายตายังไงเราก็จะเห็นมัน
อืม
แต่ถ้าเรามองแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไงเราก็จะไม่เห็นเป้าหมาย
อืม
ผมมองเป้าหมายของผมในชีวิตแบบชัดพี่มองแล้ววางมันตรงนั้นแล้วพยายาม คิดถึงมันทุกคืนก่อนนอนคิดถึงมันทุกคืนก่อนนอนพี่เขาเชื่อกันว่าสิ่งสุดท้ายที่เราคิดถึงก่อนนอนมันจะเป็นจริงผมพิสูจน์ได้แล้วว่าครั้งหนึ่งผมเคยเพ้อว่าผมจะเป็นนักร้องแล้วผมก็เคยเป็นนักร้องจริงๆเพราะผมคิดก่อนนอนตอนเด็กทุกวันแล้วผมก็คิดก่อนนอนทุกวันตอนอายุยี่สิบเอ็ดว่าผมจะมีคาเฟ่วันนี้ผมสามสิบเจ็ดผมมีคาเฟ่ของตัวเองแล้ว
แล้วเมื่อคืนคิดอะไรก่อนนอน
ใช่ อันนี้พูดตรงๆเลยพี่ฮาแน่ผมคิดว่าเมื่อไหร่เงินเงินของแพลตฟอร์มจะเข้าไอ้ที่มันเข้าเมื่อเช้า
จริงเหรอ
ใช่เพราะปกติมันเข้ายี่สิบแปดวันนี้ยี่สิบสามเอง
กำลังช็อตเลยใช่ไหม
พูดไม่ได้
กินอะไรก่อนนอนพูดไม่ได้นะ
เป็นไงพี่ตูนพามาเจอพี่มัง
เฮ้ยเขาแม่งจริงว่ะ passion เยอะมากตอนแรกพี่คิดว่าพี่ดู content เขาอะนึกว่าเขาเป็นคนสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าเขาจะมี passion กับกาแฟเยอะขนาดนี้ซึ่งแบบเออทรงอย่างเงี้ยไปได้แบบไกลๆแบบ แจ๋วๆเลยอะ
วันนี้ผมเห็นเลยว่าคือ passion อ่ะมาดีแล้วแต่ passion อย่างเดียวในการทำธุรกิจมันไม่พอมันต้องมาพร้อมกับโน้ตฮาวซึ่งพี่มังพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและที่สำคัญต้องมาพร้อมกับเงินทุนด้วย
อืม ถูก
เพราะบางครั้งโอกาสมาแต่เงินทุนมันไม่มามันอาจจะหลุดลอยไปได้ฉะนั้นถ้าโอกาสมาแล้วอัปเกรดร้านให้พร้อมรับกับโอกาสที่จะเข้ามาให้ได้และถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อยากอัปเกรดร้านนะสามารถติดตามรายละเอียดเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินได้ที่
ต้อง
ไลน์ แอดนะแอดให้ใจ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เงินให้ใจ ดอท คอม ได้เลย แล้วจะบอกว่าเรากำลังจะมีงานสัมมนาด้วยนะ แต่รับจำนวนจำกัดมากๆ แค่จังหวัดละ สี่สิบ ที่เท่านั้นสำหรับกรุงเทพนะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงนะ มาได้เลยที่ขอนแก่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ส่วนสถานที่และวิธีการสมัครติดตามรายละเอียดที่ลิงก์ข้างล่างกันได้เลย และกลับมาพบกับ UP ให้ไกลไปให้ถึงครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปอัปเกรดร้านไหน และกูรูคนไหนจะมากับผมนะ อย่าลืมติดตามกัน